สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านนะวันนี้อยู่ผม MaiGG นะวันนี้นะครับเราอยู่เกม Minecraft Pixelmon นะครับใน Pixelmon Lucky Block โอเค ทำไมเราต้องเว้นยาวเลยทุกคนโอเคนะวันนี้นะเราจะมาเปิด Lucky Block นี่ทุกคน Lucky Block สะพานสายลุงหรือ Lucky Block Pixelmon ปกติแต่ว่าทำให้แบบสะพานสายลุงไปถึงอีกฝั่งนะบอสที่จะมาเจอในวันนี้จะเป็นใครก็ลองเดาว่าโปเกมอนตัวไหนที่เกี่ยวกับสายลุงมากที่สุดนะทุกคนนั่นแหละตัวนั้นแหละ โอเค Lucky Block วันนี้จะมีเราจะได้เกลือแกงล็อกเก็ตหรืออะไรก็ มาดูกันนะ บล็อกแรกเลย โอ้ได้หินมาเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนเราต้องเก็บ PC ไว้ที่ตัวก่อน ปึ๊บ เฮ้ย เบลเวนอมทุกคน โคตรแจ่มอะครับทุกคนได้เบลเวนอมอะโอ้โห แม่งโคตรเฟี้ยวอะจะมีอะไรเฟี้ยวเท่ากับได้การได้เบลเวนอมเวล50แต่ว่าจะสู้กับโปเกมอนที่เราจะได้วันนี้ได้หรือเปล่าดีกว่า จะสู้ได้หรือเปล่าเนาะอยากรู้จังเลย ไม่เอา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  ไม่เอา กดเล่นทำไมเยอะแยะวะปึ๊บ ไม่เอา บูมเบอร์ ไม่ไหวไม่ไหว ไก่ มีแต่โปเกมอนที่ดูท่าทางจะสู้ไม่ไหวทั้งนั้นเลยทุกคน เฮ้ย dead air แกลืมโทษคนโทษ ระหว่างเราจับก็ไม่รู้จะพูดอะไรเอ้ยเกโคกาเวนาการทุกคนเอ้ยไม่ใช่เคโรมัสึเวนาการเป็นอะไรทุกคนมันไม่กลายเป็นอะไรอ่ะ จำได้ไหมทุกคนจำไม่ได้ป่ะว่ามันวิธีการเป็นอะไรเราจำไม่ได้ละ เกโคกาชิระใช่ป่ะ ถูกป่ะ เกโคกาชิระถูกต้อง มาต่อไปครับทุกคน ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ เกโคกาชิระก็เกโคชิระไปไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ นี่ไม่อย่า มาทุกคน สเต็ปการเล่นไมค์ครับ โดน creeper ฆ่าก็แปลกแล้วครับ เป็นไงล่ะครับ ให้รู้สมั่งว่าผมเล่นไมค์ครับมากี่ปี ปุ๊บแต่ตัวนี้ไม่ไหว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 ไอ้นี่ไม่ไหวไอ้นี่ไม่ไหวไม่ไหวไปแล้วไปแล้วตัวนึงไปแล้วไปแล้ว อุ้ยลืมเก็บตัวอะไรไปอ่ะ อ๋อ นึกว่ามันจะเอาเวเวนอมไปเกือบไปแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะอีกตัวนึง มุซาชิมันอยู่ไหน อุ้ยโคจิโร่นะโคจิโร่ มา ทุกคน โปเกมอนวันนี้ค่อนข้างเกลือนะสำหรับเรา เวลมันค่อนข้างต่ำอ่ะ คือเราจะสู้มันไหวหรือเปล่าอ่ะ คือโปเกมอน โอ้โทษทำไมมีเสียงนะขอโทษนะขอขยับไมค์นิดนึง โอเค ทุกคนมาเริ่มต่อเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะจับมันทำไมแค่ลิงงงๆ ไม่ดีเลย เฮ้ยลูจาบูทุกคน ต่อไปครับ แซน โอ้ยแกะไม่ใช่โปเกมอนนะฮะ ทิ้ง ลิงคุมะทุกคนลิงคุมะ อะไรอะ ตัวอะไรจับไว้ก่อนเงาเงาโอม้า เก็บลิงคุมะเก็บลูจาบู เก็บพวกโปเกมอนดีๆไว้ก่อนทุกคน เก็บพวกโปเกมอนเวลสูงๆก่อนโอ้ย เผื่อไปกด F1 ส่วนพวกโปเกมอนเวลต่ำๆก็เอามาโดนแก๊งล็อกเก็ตขโมยเล่นๆไปมัน ใช่นะใช่พวกโปเกมอนเวลต่ำๆมาโดนแก๊งล็อกเก็ตขโมยไปซะ อุ้ยเดินเลยเดินเลย ปุ๊บ นี่พูดไม่ทันใครครับนี่ มาดิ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 ครับ มาดิครับมาดิมาดิครับขโมยตัวอะไรไปได้วะ ไม่รู้ช่างมัน โอ้ยตัวนี้วิ่งมา50เลยนะทุกคน อย่างดีอ่ะ มีตัวอะไรให้ขโมยข้างล่างไหม เฮ้ยเมื่อกี้ได้โปเกมอนเวล50มาน่าเก็บไว้ใช้ได้อยู่นะทุกคน มันค่อนข้างน่าจะโอเคนะ กด F1 อีกแหละทำไม ปุ๊บ นิวล่า ไม่ได้ใช้ N ฟูจับไว้ก่อนฮะมีประโยชน์ปะ ปกติถ้าเกิดในเกมอะทุกคนมันจะมีถ้าฟริกรูมที่เอาไว้กันสถานะอะทุกคนน่าจะดีอยู่ มา สำหรับใครที่อยากมาเล่นกับเรานะสำหรับเอายูทูบเบอร์ด้วยกันนะยูทูบเบอร์ที่อยากมาอัดพิกเซลมอนกับเรานะทุกคน ก็นั่นแหละมาไอ้นี่ได้เลย ปุ๊บ อุ้ย อู ไดโคโอ วิทินี่ โอเค ปุ๊บ สล็อต โอ้หมาไม่รับ ปุ๊บ เฮ้ย ไม่เอา ไปดีกว่า ไม่จับแล้วทุกคนตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อไป ตัวอะไรดีอะ เราสามารถเรียกได้เลยว่าตัวอะไร <laughs> สมอเรือ จับให้หมดทุกคนป้องกันการแหลก ทุกคนน่าจะเห็นข้างหน้านั่นแหละเห็นไหมสีทองทองทุกคนคิดว่าตัวอะไรอยู่ปลายสายลุง <laughs> ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าคือตัวอะไรใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับทุกคนคือตัวที่จะมาสู้ด้วยในวันนี้เราถึงได้บอกว่าโปเกมอนส่วนมากของเราจะสู้ไหวหรือเปล่า ดอนแพลนเหรอ ดอนแพลนไม่ไหวอะทุกคน โอเคมาอีกแค่ไม่กี่บล็อกก็จะถึงแล้วประมาณ 10-20 บล็อกนะ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บบากอน ไม่ใช่นี่ว่ะ ไม่ monster เนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกไม่ใช่ monster ไม่ เอ้ยเอาว่ะเคดิโอ เคดิโอเคดิโอ พดใช้ไม่ใช่โกโลกไม่โอเค มิชูมารุน้องเต่า เมเคิลคือตัวอะไร เฮ้ยโรเซเลียเหรอ แจ่มดิ โคตรดีอ่ะ เอ้ยคาโบ จะหมดแล้วทุกคน เฮโคซารุ อะไรเนี่ยมาแก๊งล็อกเก็ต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 โอเค ต่อไปครับ ไม่ เออ เออ เอ้ยมุสโคจิโร่โอ้ยมุสชิแก เอ้ย โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ไม่โอเคอะทุกคน โปเกมอนเซตนี้ค่อนข้างเล่นยากนะมาดูกันว่าโปเกมอนจะเอาตัวไหนมาสู้ได้บ้างอย่างตัวโปเกมอนเวลเกิน50อะ น่าจะพอไหว น้ำแข็งเหรอเอ้ย น้ำแข็งไม่น่าไหว เริ่มมาต้องเอาเบลเวนอม เคเซเลีย เคียวดิโอ วิทินี่ ชื่ออะไรไดโอเดล ลูจาบูไม่ไหว ตัวนี้เวล50เลยนะแต่มันเป็นธาตุที่แพ้ทาง จะไหวปะ อ๋อเราลืมบอกไปโปเกมอนที่จะมาสู้ในวันนี้คือโฮโอนะทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เอ้ยคิงเทนโลคุมะ มา ขอดูท่าหน่อยนะ เริ่มแรกเราน่าจะเปิดด้วยเวลเวนอมนะทุกคนนะแล้วก็ใช้ท่ามังกรตีอัดเข้าไปเลย แล้วก็เคเซเลียน่าใช้ท่าแฟรลี่ โอเคถ้าต่อสู้ได้ วิธีนี้ก็ต้องใช้พลังจิตสินะ เอ้ยอันนี้ได้อะเวล55ตัวนี้น่าจะพอสู้กับ โฮโอไหว ดิงเทรุคุมะมีท่า4ท่าเดียว น่าจะได้ทุกคนแล้วน่าจะชนะง่ายๆอยู่โอเคอย่าตัดไปตอนโฮโอ spawn แล้วนะทุกคน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนกลับมาแล้วโฮโอได้ spawn ออกมาแล้วทุกคนมาดูซิว่าเราจะสามารถสู้กับโฮโอได้หรือไม่นะครับเริ่มแรกเราเปิดด้วยลิงเทลุคุมะ ลิงคุมะลิงเทลุคุมะไปนั่นแหละเราอะ มาตีโดนไหม เฮ้ยไม่ได้เหรอตีไม่โดนเหรอ ไม่มีท่าที่ตีโฮโอโดนเลยเหรอ What แย่แล้วลิงเทลุคุมะเรา มันก็ทำเท่าที่ทำได้ทุกคน จะสู้โฮโอไหวไหมเนี่ย ไม่มีท่าตีได้จริงๆเหรอ เอ้ยอะไรเดเดเดอะไรเมื่อกี้ ไอ้ชิบหายเผลอได้แม็ก ชิบหายละ เอ้ยเฮ้ยแต่ได้แม็กตีเข้าอ่ะ ได้แม็กตีเข้าอ่ะทุกคน เฮ้ยได้แม็กตีเข้านะ เอาเรื่องนะ อุ้ยแต่มันไม่ใช่ฮิวอ่ะ ดูที่จะตีเข้าอยู่ไหม เฮ้ยทำไงอ่ะ มันฮิวอ่ะ มันฮิวอ่ะทุกคนมันจะสู้ยังไงนะ แป๊บนึงนะ ขอคิดวิธีกัน มันฮิวได้ทุกคนตอนนี้ ค่อนข้างเครียดนะว่าจะชนะไหม คือตอนนี้ถ้าเรามีตัวที่สามารถต่อเลือดมันได้มันจะโชคดีไงแต่ว่านี่ต่อเลือดมันไม่ได้เลย แล้วมันไม่ยอมตีให้เราตายจะมันเหลือแค่2ฮะ ให้เราเลือดเหลือแค่2นะทุกคน มันไม่ตีอ่ะต้องเปลี่ยนตัวสู้เหรอ อ๋อมันฆ่าเราละ ตัวที่เวอร์เวนอมไป เวอร์เวนอมตีท่ามังกรเข้าไปเลย เดี๋ยวมันก็จะฮิวทุกคน มันมีท่าฮิวอยู่ แต่เวอร์เวนอมเป็นธาตุแมลงพิษป่ะ จะเป็นธาตุพิษอย่างเดียววะพิษเหล็กดิ น่าจะ นี่ไงมันฮิวละ มาดูซิ มาเข้ามาครับท่านผู้ชมดูสิครับว่าเราจะสู้มันได้ไหมได้เปรียบขนาดนี้ถ้ายังแพ้อีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับทุกคน ท่ามังกรหมดแล้วครับทุกคน เอาละครับความบรรลัยมาเยือนอีกแล้วครับเปลี่ยนหนีดิครับ ไม่เปลี่ยนโปเกมอนก็ไม่ไหวอะโรเซเลียมา เพราะถ้าปล่อยให้มันฮิวอะ เราแย่โปเกมอนเราจะตายหมด นี่เลย ไปเลย ไปเลย ตีไม่โดนเลยเฮ้ยน้ำแข็งได้น้ำแข็งได้ เรียบร้อยครับทุกคนมันตีตัวเองตายครับโอเคคราวนี้เราก็ชนะโฮโอแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดกลับ มาเดี๋ยวไม่ต้องตัดกลับมาหรอกขี่นี่ได้ไหม อยากลองขี่เทพตอนแรกว่าจะไปเอาโฮโอมาขี่นะแต่ว่าไม่ต้องดีกว่าเฮ้ยเราขี่ได้เราขี่โรเซเลียได้ทุกคน โอเค โอเคทุกคน โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนดีกว่านะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่อยากสนับสนุนเราก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทาง donate ไว้ให้นะครับสำหรับการซื้อคอมใหม่มานั่ง live stream ให้ทุกคนนะครับทุกคนก็ใครในคลิปหน้านะเราสามารถคอมเมนต์มาได้เราจะให้มาเปิดลักกี้บ็อกในดินแดนอะไรเราจะพยายามสร้างแล้วมาเปิดนะทุกคนอันนี้เราบอกให้นะครับว่าเรามาสร้างเองเลยทุกคนโอเค แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ